สวัสดีค่ะมื้อนี้แป๋วจะอัปเดตข้างบ้านค่ะแย่งแล้วแย่งอีกจ้ะบักฮุงต้นนี้เพราะว่าต้นแรกที่ปลูกแล้วก็ได้ผลผลิตค่ะก็เลยแย่งเสาแย่งแรงนี่จ้ะ ปัจที่นี่แป๋วก็เลยสิพามาเบิง ไอ้ข้างบ้านตรงนี้คือพ่อใหญ่เพิ่นก็ปรับปรุงใหม่นิดนึงเนาะนี่จ้ะก็จะประมาณนี้นะคะนี่ดอกไม้แน่แล้วก็ เผือกจ้าแล้วก็ไอ้ต้นทูนต้นบอนหวานจ้า นี่ ต้นทูนต้นบอนหวานแล้วก็ผัก ขั้นจอง นะ นี่ประมาณนี้นะคะแล้วก็ที่จะอัปเดตให้เบิ่งคือนี่จ้ะข้างบ้าน ที่จอดรถอู่จอดรถแล้วก็พ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดสาย เอาสายไฟสายโทรศัพท์เก่ามาขึงเพื่อจะเป็นข้างบักทั่ว ข้างบักทั่วข้างสารพัดข้างเนาะจ้ะเนาะแล้วก็เลยสิพามาเบิ่งจ้ะ นี่ค่ะ พ่อใหญ่เพิ่นจัดแต่งใหม่เบิ่งดูเอานกออกมาไว้นี่แล้วก็สิมีบักอือจ้านี่ ฟักทองนะคะนี่เป็ดแป๊วก็ปลูกไว้เป็นเคี้ยแล้วก็จะมีแป๊วก็เอา ต้นบักทั่วใส่น้ำจ้าแล้วก็ผักอีเลิศเน็บใส่ แล้วก็ตะไคร้หอมค่ะนี่ให้มันหกโหลดหกแนวกินนี่แหละ นี่จ้ะผักอีเลิศเนาะจ้ะเนาะนี่กำลังงามแล้วก็ฟักทองนะคะฟักทองเขาก็สิยาอันนี้เป็นบักถั่วแปบเนาะค่ะ กำลังสิไต่เต่าไป แล้วก็มุมนี้คือ มันจะมีพลูคาวค่ะพลูคาวปลูกไว้ใส่ดินน้ำแล้วก็ใส่กระถางน้ำยามย้ายมาจะได้เก็บให้เพิ่นกินจ้ะนี่เป็นพลูคาวเป็นสมุนไพรเป็นทั้งผักเป็นทั้งสมุนไพรอีกเนาะ นี่จ้ะกำลังสีงามแล้วก็บักอือจ้ะบักอือหรือว่าฟักทองนะจ๊ะกำลังงามจ้ะเห็นบ่ นี่ แล้วก็มีอยู่ 4-5 ต้นเนาะจ้ะบักอือเนาะจ้ะเนาะนี่ เห็นบ่จ้ะ กำลังงามบัดที่นี่มุมนี่คืออย่างว่าติจ้ะนี่ ปลูกผักปังไว้นี่จ้ะให้เขาเจ้าได้ไต่เต้านี่กำลังงามจ้ะใบใหญ่ๆอันนี้แม่นอันต้นหมากอันบักบวบบักบวบคือหมากปลาละล่ะบักบวบ <laughs> นี่จ้ะ นี่มันหกแล้วกินโลดแล้วก็มีผักหนอกน้ำจ้ะแล้วก็หอมเปรย์กำลังปลูกจ้ะนี่เห็นบ่ นี่คืออูรถจ้ะแล้วที่นี่ก็สิมีแล้วก็เอาบักทั่วเน็บแต่ว่าบักทั่วบ่ทันเกิดนะจ้ะเนาะนี่ประมาณนี้ค่ะอันนี้มันอันนั้นแม่นอันบักบวบเด้อจ้ะเด้อเบิ่งดูใบใหญ่คักบ่ขึ้นมาทางนี้ แนวใดเฮ็ดได้แนวใดพอแบบว่าเฮ็ดแล้วเฮ็ดไปนำภูมิใจไปนำ แล้วก็แนวยามสิเปลี่ยนแปลงก็จังเว้ากันทีหลังอันน่ะตอนนี้คือพ่อใหญ่เพิ่นก็ขนดินเอาตอไม้มาเฮ็ดให้แป๋วแล้วก็ขนดินแล้วก็ได้ปลูกแนวอยากแนวกินเนาะจ้ะเนาะเพราะว่านี่จ้ะอู่รถก็ใหญ่เติบจ้ะแล้วทีนี้รถก็มีที่ว่างเพื่อสำหรับที่ย่าง ประมาณนี้ นี่จ้ะ เทิงพลูคาว เทิงบักอีเลิศ เทิงตะไคร้หอมเนาะจ้ะ บักอึ บักถั่ว <laughs> เอาซุแนวจ้ะ เอาซุแนว นี่ แล้วก็มุมนี้พ่อใหญ่ก็เปลี่ยนแปลงได้นิดนึงเนาะ เพิ่นก็เอาอันต้นชวนชมออก เพราะว่าต้นชวนชมบ่มักแดดเนาะจ้ะ เอ้ย บ่มักน้ำเนาะจ้ะ พ่อใหญ่เพิ่นก็เอาดอกอันนี้ เอานี่ ไอ้อันกล้วยไม้มาใส่ประมาณนี้ เบิ่งดูจ้ะ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเครือบักบวบ เบิ่งดู เบิ่งดู ใบใหญ่คักว่าจ้ะ เห็นบ่ มีฮอดฮังมดแดงเด้อจ้ะ มดแดงก็มาเฮ็ดฮัง เบิ่งดู เห็นเครือบักบวบใบใหญ่คักหลาย มดแดงมาเฮ็ดฮังใส่ นี่ นี่ มุมนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เฮ็ดเปลี่ยนแปลงใหม่นิดนึงเนาะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าบักเขือเคีย ต้นบักเขือเคีย ต้นนั้น มะเขือเทศ คือแบบว่าเขาตายแล้ว เพิ่นก็เลยย้ายออกนะจ๊ะ พ่อใหญ่ก็เลยจัดแจงมาเฮ็ดใส่ นี่ ประมาณนี้ค่ะ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเครือบักบวบ นี่ จากไปจากนี่เด้อจ้ะ สองเครือเนาะ แล้วก็ไปพุ้น พ่อใหญ่ส่งไป นี่ แต่ง จัดแต่งขึ้นไป แต่ว่าบ่ทันได้เป็นหน่วยจ้ะ เดี๋ยวก็เป็นหน่วย เดี๋ยวก็เป็นนั่นดอกเนาะ มุมนี้ก็เป็นมุมเผือกจ้ะ นี่ เผือกนะคะ แล้วก็ต้นนางกวักนะ มีหลายอย่างผสมกันจ้ะ หลายอย่างผสมกัน แล้วก็มุมนี้มีหยังจ้า มุมนี้มีบักถั่วพูจ้า พุ่มบักถั่วพู แต่ว่าบ่ทันได้เป็นหน่วยดอก นี่กำลังงามขึ้น แล้วก็ไอ้บักบวบนำ พ่อใหญ่เอาบันไดไว้หยังว่าที่ว่า เที่ยวอันละ เที่ยวเฮ็ดอันให้ส่งไปทางนั้นจ้า บ่ให้มาทางนี้ เนี่ย ส่งมาทางนี้จ้ะ พ่อใหญ่เพิ่นจัดแจง นี่ ส่งเคลียร์มาทางนี้ <laughs> โอ้ย มึงเลยจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้ก็สิเอาออกแล้วเฮ็ดใหม่อยู่เด้ จะได้ว่ามันหกว่าซั่นว่า มันอั่งกันโพดว่าซั่นว่า จะจักยามใดจั่งสิได้เฮ็ด มีปนเปกันไปสารพัดจ้ะ อันนี้คือพ่อใหญ่สิย้ายออกอยู่จ้ะ เพราะว่าหยัง บังหยังวะติจ้า บังบัวดินจ้า เห็นบ่จ้า บัวดินพี่สาวส่งมาให้ เห็นบ่ ไปเอาใส่ปลูกใส่ซามเบิ่งดู แต่ว่าแตกอยู่ แต่ว่าหั้งบ่ได้เป็นดอกจ้ะ บ่ทันเป็นดอก นี่ อันนี้บักถั่วกับบักถั่ว อันนี้คือบักถั่วพุ่มธรรมดาเนาะ เอ้ย บักถั่วพุ่มธรรมดาเนาะจ้า นี่ บักถั่วปีว่าซะหม่องแล้วซะ แล้วแป๋วก็มีบักถั่วยาวค่ะ อันนี้ หน่วยยาว ไอ้เหน็บไปอยู่หม่องหั้นอีกอยู่จ้ะ ประมาณนี้นะคะ นี่ ต้นผักปังพ่อใหญ่ตายจ้ะ เห็นบ่ ผักปัง เครือผักปัง เพิ่นมันเหี่ยวแล้ว เพิ่นเลยเอาออก เพิ่นก็เลยส่งเอาบักบวบมาน่ะ เห็นบ่จ้ะ เพิ่นว่าเพิ่นแป๋วมีเบี้ยน้อยอยู่ เพิ่นสิปลูกใส่ดิน เพิ่นสิปลูกไปข้างๆ ให้เขาขึ้นอีก ขึ้นใหม่อีก ว่าซั่นว่าจ้ะ นี่จ้ะ เป็นไง เฮ็ดไปซะละเนาะ ทำไปเฮ็ดไปซะละ แนวใดพอเฮ็ดได้ แนวใดเฮ็ดแล้ว ภูมิใจในฝีมือตัวเอง <laughs> เฮ็ดไป นี่คืออัปเดตเล็กๆน้อยๆนะคะ เบิ่งต้นบักมี่ต้นนี้เด้อจ้า มีคนถามมาว่าบักมี่ปลูกจักปีจั่งได้กิน แป๋วบ่รู้เด้อจ้าเด้อ เพราะว่าตอนที่แป๋วซื้อที่นี่เขาเจ้าปลูกไว้เรียบร้อยแล้วจ้า แป๋วก็ปลูกไว้แล้ว เขาเจ้าปลูกไว้หลายต้นเถอะ สามสี่ต้นพุ้นละ บัดทีนี้แป๋วมาอยู่แป๋วก็ได้ผลผลิตนะจ้ะเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าปลูกไว้หลายปีแล้วจ้า ประมาณนี้นะคะ อันที่มุมนี่เลยจ้ะ มุมนี่คือมุมที่แป๋วอยากโชว์ ก็คือมุมนี้จ้ะ ที่แป๋วเฮ็ดกับพ่อใหญ่เนาะ กัวเกียกัน สองเฒ่าซอยกัน ก็คือมุมนี้นะคะ มุมฮกนี่แหละ ฮกหยัง ฮกแนวกินก็ซ่างมันเถาะเนาะ <laughs> นี่จ้ะ ถ้าเบิ่งจ้า บักอือ บักอือนี่ ฟักทองนี่แป๋ว ไอ้ที่ลูกใหญ่ๆที่แป๋วซื้อมาน่ะจ้ะ แป๋วก็เลยเอาเมล็ดไว้ เก็บไว้ วันนี้แป๋วลองมาเหน็บจ้ะ ก็ทรงงามอยู่ ถ้าเบิ่งว่าเขาสิหน่วยใหญ่ปานใดเนาะจ้ะเนาะ นี่ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ผักนอก ผักหอมเปรย์ บักถั่ว ตะไคร้ ผักอีเลิศ หรือผักนางเลิศ พลูคาว บักแปบ สารพัด สารพัดลงนี่จ้ะ ลงหลายคักจ้ะ อันนี้แม่น อันนี้พ่อใหญ่ ต้นนั้น เข้าฤาษีพ่อใหญ่จ้ะ นี่ เพิ่นก็ปลูกอันนี้ไว้ เฟิร์น แล้วก็หลายอย่าง สวยงาม ย้ายไป ย้ายดูย้ายหาว แต่ว่าเพิ่นมักย้ายจ้ะ ก็เลยมักย้าย มักเฮ็ด เอาเฮ็ดไป ตอนนี้ก็คือหดผักหดหมี่อยู่ นี่แหละจ้า นี่อยู่กับธรรมชาติ บ่ได้ไปอะไร เฮ็ดวิดีโอขึ้นนี่แล้วก็โชว์นี่ บ่ได้แบบว่าสิไปอวด ไปอ้าง สิไปแข่งผู้ใดเด้อจ้า เพราะว่าแป๋วบ่มีแนวสิแข่งดอก ก็เอาแค่เอาธรรมชาติสวยๆ ดอกไม้ใบไม้มาถ่ายอัปเดตสู่ฟังเนาะจ้ะเนาะ เอามาอัปเดตสู่ฟังให้เบิ่งให้แยง พ่อใหญ่ก็ถือบัวหดน้ำตั้งแต่มื้อเช้านี่จ้ะ เพิ่น <laughs> โอเคค่ะ ผู้ใดอันนั้นเบิ่งฮอดคลิปสุดท้ายก็คือคลิปนี้คือต่อจากคลิปตอนเมื่อกี้นะคะ อัปเดตนะคะ อัปเดต นี่ประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ แค่นี้แล้วจ้ะเด้อ สวัสดีจ้า บาย